ตอนที่ 390 เตาเผาเงา นี่คือเหตุผลที่ไม่มีใครสามารถซ่อมแซม Sacred Armor ที่เสียหายได้ฝีมือระดับนี้ไปไกลกว่านักเตะสมัยนี้ เมื่อฉีเฟิงเห็น array เวทมนต์และลวดลายศักดิ์สิทธิ์ที่สลักอยู่ภายในชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์เขาก็ได้รับความรู้ใหม่เกี่ยวกับชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าเขาจะรู้เกี่ยวกับการมีอยู่ของชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตที่แล้ว แต่เขาก็ไม่เคยใช้มันเลยประการแรก Epic Sacred Armor ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาประการที่สองเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แยกส่วนนั้นหายากอย่างไม่น่าเชื่อ ความหายากของพวกมันเหนือกว่าอุปกรณ์ศักดิ์สิทธิ์เพียงอย่างเดียวแม้แต่พลังระดับ Apex ก็แทบไม่มีชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่แตกเป็นเสี่ยงๆอยู่ในครอบครองดังนั้นพลังที่ไม่ใช่ระดับ Apex ย่อมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากขึ้นในการรับมือกับชุดเกราะ ในขณะเดียวกันหลังจากที่ได้ดู array เวทมนต์ในชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์อย่างใกล้ชิดในที่สุดเขาก็เข้าใจสิ่งที่ทำให้ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์น่าทึ่ง อัศเจรี อัศเจรี มีแหล่งมานาซ่อนอยู่ในเกราะศักดิ์สิทธิ์และแหล่งมานานี้มีความผันผวนอย่างไม่น่าเชื่อความผันผวนของมานาเทียบได้กับของเทพเจ้าโบราณแน่นอนว่ามันไม่ใช่แหล่งมานาที่ผู้เล่นสามารถใช้ได้ภายใต้สถานการณ์ปกติอย่างไรก็ตามวงเวทมนต์และรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ในชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่ยับยั้งแหล่งมานานี้ทำให้อ่อนแอลงอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ยังคล้ายกับร่างกายของผู้เล่นและทำให้ผู้เล่นสามารถรวมสติเข้ากับมันได้ในขณะเดียวกันสิ่งที่ผู้เล่นต้องทำหลังจากสวมชุด Sacred Armor คือการ synchronize มานากับมานาของ Sacred Armor จากนั้นพวกเขาสามารถจัดการกับแหล่งมานาที่ผันผวนภายใน Sacred Armor โดยใช้มานาของ Sacred Armor ภายในเกราะศักดิ์สิทธิ์นั้นมีผนึกอยู่3ชั้นและพวกมันทำหน้าที่ยับยั้งแหล่งมานาที่ผันผวนโดยเฉพาะ ผู้เล่นที่เก่งกว่าคือการควบคุมมานาของ Sacred Armor Seal ที่พวกเขาสามารถยกได้มากขึ้นและมานาที่ผันผวนมากขึ้นที่พวกเขาสามารถใช้ได้เมื่อผู้เล่นปรับตัวเข้ากับมานาที่ผันผวนได้อย่างเต็มที่และสามารถถอดผนึกทั้ง3ออกได้พวกเขาสามารถใช้มานาได้แข็งแกร่งกว่าร่างกายศักดิ์สิทธิ์ระดับ6โดยเฉลี่ยที่สามารถสร้างได้ อาจกล่าวได้ว่ามานาศักดิ์สิทธิ์เป็นมรดกตกทอดมันเป็น legacy ที่อนุญาตให้ผู้เล่นใช้มานาเพื่อแข่งขันกับ Ancient God ปัจจุบัน Zen Armor ที่อยู่ในความครอบครองของ SHI เฟงมี array เวทมนต์ปิดผนึกได้รับความเสียหายทำให้ไม่สามารถไขมันออกได้ดังนั้นจึงไม่สามารถอัปเกรดเป็นชุดอุปกรณ์ระดับตำนานได้แม้ว่าการแก้ไขแผงเวทมนต์เหล่านี้จะแก้ปัญหานี้ได้แต่แผงเวทมนต์เหล่านี้ก็ซับซ้อนมากเสียจนแม้แต่นักมายากลระดับปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่สามารถหวังว่าจะซ่อมมันได้อย่างน้อยที่สุดก็จำเป็นต้องมี Craftsman Magician สำหรับงานนี้ นักมายากลช่างฝีมือแม้จะมองย้อนกลับไปตลอดประวัติศาสตร์อันยาวนานของ Greater Goddess Domain ก็เคยมี Craftsman Magician น้อยมาก ในช่วงชีวิตก่อนหน้านี้ SHI เฟงไม่เคยได้ยินแม้แต่นักมายากล Craftsman ที่ปรากฏตัวในยุคปัจจุบันเขารู้เพียงว่ามีนักมายากลระดับปรมาจารย์หลายคนที่ใกล้จะถึงระดับช่างฝีมืออย่างไรก็ตามเว้นแต่คนเหล่านี้จะเจอโอกาสที่ท้าทายสวรรค์พวกเขาก็จะไม่มีทางข้ามธรณีประตูขั้นสุดท้ายไปได้ตลอดชีวิต โชคดีที่เป้าหมายของ SHI เฟงไม่ใช่การซ่อมแซม array เวทมนต์ที่เสียหายเขาเพียงต้องการสร้าง array เวทมนต์ใหม่บนพวกมัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว 12 ชั่วโมงผ่านไปในพริบตา หลังจากที่ SHI เฟงสร้าง Great Grandmaster Magic Array หลายชุดภายใน Sacred Armor แล้ว Sacred Armor ก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นร่างกายมานาใหม่สำหรับเขา เมื่อฉีเฟิงสร้าง array เวทมนต์ขั้นสุดท้ายเสร็จลวดลายศักดิ์สิทธิ์ที่สลักอยู่บนเกราะศักดิ์สิทธิ์ก็เปล่งประกาย ช่างเป็นแหล่งมานาที่น่าเหลือเชื่อเสียนี่กระไรเมื่อมองไปที่แหล่งที่มาของมานาภายในชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ฉีเฟิงเห็นว่ามันดูเหมือนจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งในขณะที่มันเริ่มกลืนกินมานาทั้งหมดในสภาพแวดล้อมด้วยความช่วยเหลือของ Great Grandmaster Gathering Array ที่เขาสร้างขึ้น ต่อจากนั้นมานาภายในถ้ำของแท่นบูชาเริ่มรวมตัวกันรอบๆฉีเฟิงทำให้ความหนาแน่นของมานารอบตัวเขาพุ่งสูงขึ้นในช่วงเวลาเพียงครู่เดียวมานาที่อยู่รอบๆฉีเฟิงก็ได้รับสถานะที่มั่นคงนอกจากนี้ แม้แต่พลังงานนิรันดร์ที่อยู่รายรอบก็เริ่มท่วมท้นภายในเกราะศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะถูกกลืนกินโดยแหล่งมานาที่นั่น คุณต้องการอ่านบทเพิ่มเติมโปรดฟรี EO เวลโปเพื่อสัมผัสกับการอัปเดตที่เร็วขึ้นในขณะที่แหล่งมานาเริ่มกลืนกินมานาและพลังงานนิรันดร์ฉีเฟิงก็รู้สึกได้ถึงมาตรฐานความเข้มข้นของเขาที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นหรือกล่าวโดยเจาะจงก็คือเขารู้สึกว่าค่าพลังชีวิตของเขาเพิ่มขึ้น ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่อธิบายไม่ได้ก็เริ่มแพร่กระจายออกจากร่างกายของ SHI เฟงทันทีหลังจากนั้น SHI เฟงก็ฟื้นความสามารถในการเคลื่อนไหวร่างกายของเขาแม้ว่าจะเป็นไปด้วยความยากลำบากก็ตาม ยอดเยี่ยม มันคือความสำเร็จ เมื่อฉีเฟิงสัมผัสได้ถึงพลังงานทางจิตและมานาที่ผันผวน เขาอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจนี่คือความแข็งแกร่งของร่างกายมานาในตำนานระดับ 5 หรือไม่ ปัจจุบันร่างกายมานาระดับ 5 ที่เขาสร้างโดยใช้ชุดเกราะศักดิ์สิทธิ์ไม่เพียงแต่ทำให้สมาธิของเขาไปถึงมาตรฐานพื้นฐานระดับ 6 เท่านั้น แต่ยังสร้างมานาที่แข็งแกร่งกว่าฤดูหนาวแห่งรัตติกาลนิรันดร์ระดับตำนานอีกด้วย ในตอนนี้ SSI เฟงยังสงสัยว่าทักษะและคาถาระดับ 4 ที่เขาใช้นั้นสามารถจับคู่กับพลังของทักษะและคาถาระดับ 5 ที่ผู้เล่นระดับ 5 ใช้ได้แล้ว อย่างไรก็ตาม SSI เฟงไม่ได้ตรวจสอบร่างกายมานาใหม่ของเขาต่อไปเขาเริ่มสร้างดาบจิตเพื่อโจมตีทรงกลมโลหะลวงตาในทะเลจิตของเขาทันที ด้วยความช่วยเหลือของความเข้มข้นระดับ 6 ของเขาฉีเฟิงไม่เพียงแค่สามารถสร้างใบมีดจิตได้เร็วขึ้นเท่านั้น แต่ความแข็งแกร่งของใบมีดจิตเหล่านี้ยังเหนือกว่าที่เขาเคยสร้างมาก่อนหน้านี้อย่างมาก ในเวลาไม่นานมีด5เล่มที่เหมือนจริงก็พุ่งเข้าใส่ทรงกลมโลหะ บูม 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 เสียงระเบิดดังขึ้น 5 ครั้งติดต่อกันดาบจิตทั้ง 5 ที่ฉีเฟิงก่อตัวขึ้นแอร์ตกออกทันทีเมื่อสัมผัสกับทรงกลมโลหะอย่างไรก็ตาม พวกเขายังทิ้งร่องลึกไว้ 5 ร่องบนทรงกลมโลหะ ใบมีดจิตระดับ 6 ทรงพลังขนาดนี้เชียวหรือ ฉีเฟิงตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อเห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรงกลมโลหะ แม้ว่าจะเป็นความจริงใครก็ตามที่สามารถสร้างวัตถุทางจิตได้สามารถทำลายโหนดทางจิตของ DY ไมซิลได้แต่กระบวนการนี้ไม่ได้รวดเร็วโดยปกติแล้วแม้จะมีความเข้มข้นระดับ 6 การโจมตี 5 ครั้งก็ยังไม่ใกล้พอที่จะสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญต่อโหนดจิตนั่นเป็นเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ส่วนใหญ่จะปวดหัวเมื่อต้องรับมือกับ DY ไมซิล อย่างไรก็ตาม SSI เฟงไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้นานนักเขาเหลือเวลาอีกไม่มากที่จะปลดผนึกพลังศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นเขาจึงกลับมาโจมตีลูกโลหะอีกครั้งในทันที 1 โหนดจิต 2 โหนดจิต 3 โหนดจิต ตรงกันข้ามกับความคาดหวังในตอนแรกของฉีเฟิง เขาไม่ต้องการเวลา 16 ชั่วโมงในการทำลายโหนดจิตทั้ง 8 เพียง 1 ชั่วโมงหลังจากที่เขาเริ่มโจมตี โหนดจิตที่ 8 ก็แตกเป็นเสี่ยงภายใต้การโจมตีของใบมีดจิตของเขาในเวลาเดียวกัน โซ่ลวงตาจำนวนมากที่ปกคลุมทะเลจิตของเขาค่อยๆจางหายไปจากการดำรงอยู่ เมื่อ SSI เฟงถอนหายใจด้วยความโล่งอกและลืมตาขึ้น เขาก็สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงใน Shadow Incinerator ที่ลอยอยู่เหนือแท่นบูชาในทันที โซ่ที่เดิมล้อมรอบ Shadow Incinerator เริ่มพังทลายหลังจากนั้นฉีเฟิงก็ได้ยินเสียงหัวใจเต้นทันทีเหมือนมีอะไรบางอย่างฟื้นคืนชีพ ก่อนที่ SSI เฟงจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น Shadow Incinerator ก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาในเวลานี้ พลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวที่ปล่อยออกมาแต่เดิมนั้นหายไปหมดแล้ว และอาวุธดูเหมือนว่ากำลังรอให้ฉีเฟิงใช้มัน จุดจุดจุดระบบคุณผ่านการทดสอบของ Shadow Incinerator แล้วคุณต้องการที่จะเป็นผู้ครอบครอง Shadow Incinerator หรือไม่ ระบบคุณมีเวลา 10 วินาทีในการตัดสินใจคำเตือนของระบบ Shadow Incinerator ถูกปิดผนึกโดยเทพโบราณนับไม่ถ้วนตราบใดที่คุณเป็นผู้ครอบครอง คุณจะกลายเป็นศัตรูของเทพเจ้าโบราณนับไม่ถ้วนความโปรดปรานของเทพเจ้าโบราณทั้งหมดจะลดลงเป็นศัตรู ตอนที่ 391 เปลวเพลิงทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ เทพเจ้าโบราณทั้งหมดจะกลายเป็นศัตรูกับฉันหรือไม่ SSI เฟงอ้าปากค้างเมื่อเห็นการแจ้งเตือนของระบบ เทพเจ้าโบราณเป็นจุดสูงสุดของพลังในอาณาเขตของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าพวกเขายังเป็นผู้ปกครองปัจจุบันของเขตรักษาพันธุ์ทั้ง 12 แห่งของ Greater Goddess Domain หลังจากไปถึงระดับ 6 หากผู้เล่นต้องการพัฒนาตนเองต่อไป พวกเขาจะต้องติดต่อกับเทพโบราณเหล่านี้ไม่ช้าก็เร็ว โดยปกติผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 จะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้คะแนนความชอบจากเทพเจ้าโบราณถึงกระนั้น การใช้ Shadow Incinerator จะทำให้ความโปรดปรานของเทพโบราณลดลงถึงติดลบ 3,000 คะแนนซึ่งเป็นข้อกำหนดสำหรับเกณฑ์สถานะศัตรู อัศเจรี อัศเจรี ด้วยความโปรดปรานอันน่าสยดสยองนี้ เทพเจ้าโบราณทุกองค์ที่เขาพบจะโจมตีเขาโดยปราศจากคำถามกล่าวอีกนัยหนึ่ง การถือ Shadow Incinerator หมายถึงการตัดเส้นทางของเขาในฐานะผู้เล่นระดับ 6 ฉันจะกลายเป็นผู้ถือมันหรือไม่ ฉีเฟิงลังเลในขณะที่เขามองไปที่ดาบฐานที่อยู่ข้างหน้าเขา ตามจริงแล้วมันไม่สำคัญอีกต่อไปว่า Shadow Incinerator ที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นจะเป็นของจริงหรือของเลียนแบบจากพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังที่แผ่ออกมาก่อนหน้านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นอาวุธระดับสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ มีโอกาสไม่มากนักที่จะได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในอาณาเขตของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าถ้าเขาพลาดโอกาสนี้เขาอาจจะไม่ได้เจออีกเลยตลอดชีวิต ถึงกระนั้นการเป็นผู้ถือ Shadow Incinerator ก็หมายถึงการเป็นศัตรูกับ Greater Goddess Domain ทั้งหมดด้วย แม้ว่าเทพโบราณนับไม่ถ้วนจะแทบไม่แสดงตัวในอาณาเขตของเทพผู้ยิ่งใหญ่แต่ผู้เล่นที่มาถึงจุดสูงสุดของอาณาเขตของเทพผู้ยิ่งใหญ่จะรู้ว่าเทพโบราณนับไม่ถ้วนไม่เคยหายไปตรงกันข้ามพวกเขาเป็นเจ้าของซากปรักหักพังทางประวัติศาสตร์และกองกำลัง NPC โดยพฤตินัยพวกเขายังควบคุมทรัพยากรที่จำเป็นสำหรับผู้เล่นในการเป็นปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับ3ดาว หากไม่มีทรัพยากรของ Ancient God ความยากสำหรับผู้เล่นในการเป็นปรมาจารย์ความแข็งแกร่งทางจิตใจระดับ3ดาวในโลกแห่งความเป็นจริงจะเพิ่มขึ้นเป็น10เท่า จุดจุดจุดระบบคุณมีเวลาเหลืออีก3วินาทีในการตัดสินใจ ระบบคุณเหลือเวลาอีก2วินาทีในการตัดสินใจระบบคุณเหลือเวลาอีก1วินาทีในการตัดสินใจจุดจุดจุดไปนรกกับมันเมื่อตัวจับเวลาใกล้จะถึง0 SI เฟงเอื้อมมือออกไปและจับด้ามจับของ Shadow Incinerator แม้จะมีการติดต่อมากมายกับเทพเจ้าโบราณในช่วงชาติที่แล้วแต่เขาก็ยังล้มเหลวในการครอบครองอาวุธศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เขาได้รับกลับมาคือพลังสูงสุดจำนวนมากที่ติดตามศีรษะของเขา ถ้าตอนนั้นเขามีอาวุธศักดิ์สิทธิ์อยู่ในมือพลังสูงสุดเหล่านั้นคงไม่กล้าล่าเขาอย่างเปิดเผย ตอนนี้เขามีโอกาสที่จะได้รับอาวุธศักดิ์สิทธิ์แล้วถ้าเขาต้องกลายเป็นศัตรูกับเทพเจ้าโบราณจำนวนนับไม่ถ้วนล่ะควรทราบว่าไอคริมซันวิงได้สังหารเทพเจ้าโบราณ8องค์ด้วย Shadow Incinerator ถ้าไม่ใช่เพราะไอหายไปอย่างกระทันหันชื่อของเธอจะต้องเป็นหนึ่งใน NPC ระดับ6ของ Greater Goddess Domain 16 คนอย่างแน่นอน หลังจากที่ฉีเฟิงกลายเป็นผู้ถือของ Shadow Incinerator แผงคุณสมบัติเต็มรูปแบบของอาวุธก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา จุดจุดจุดเตาเผาเงาวิญญาณมืดดาบมือเดียวโบราณวัตถุปิดผนึกความต้องการอุปกรณ์ผูกพันวิญญาณพลังโจมตี 400% ของความแข็งแกร่งความเร็วโจมตี 2% ของความแข็งแกร่งและความว่องไวคุณสมบัติทั้งหมดเพิ่มขึ้นตามระดับของผู้ใช้เมื่อติดตั้งการโจมตีไม่สนใจผลการป้องกันทั้งหมด 100% การโจมตีมีโอกาส 10% ที่จะเรียกใช้เอฟเฟกต์ Soul Devour การโจมตีมีโอกาส 50% ที่จะสร้างความเสียหาย 500% การโจมตีสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 100% กับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ต่ำกว่าระดับ 6 และเว้นระดับบวก 60 คุณสมบัติทั้งหมดเพิ่มขึ้น 100% ร่างกายเพิ่มขึ้น 50% ความเร็วปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น 40% ผลของการโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้น 2 ระดับสูงสุดระดับ 6 พีคความแข็งแกร่งของมานาเพิ่มขึ้น 1 ระดับคุณต้องการอ่านบทเพิ่มเติมโปรดฟรี EO Well O เพื่อสัมผัสกับการอัปเดตที่เร็วขึ้นความเข้มข้นเพิ่มขึ้น 1 ระดับทักษะติดตัวเพิ่มเติม Incinerator S Body ลดความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับลง 40% และเพิ่ม World Perception ขึ้น 1 ระดับ ทักษะการใช้งานเพิ่มเติม 1 Incinerator S Phantasm สังเวย 20 เลเวลเพื่อเรียก Phantasm ของผู้เล่น Phantasm สามารถสูงกว่าผู้ถือ Shadow Incinerator ได้เพียง 2 ชั้นเท่านั้น ระยะเวลา 3 นาที cooldown 10 วันตามธรรมชาติทักษะการใช้งานเพิ่มเติม 2 จุดจบด้วยความตายเป็นราคากระตุ้นพลังทั้งหมดของ Shadow Incinerator เพื่อจัดการกับการทำลายล้างในรัศมี 5,000 หลายิ่งจิตวิญญาณสังเวยแข็งแกร่งขึ้นการโจมตีก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นสูงสุดระดับ 6 พีเทพเจ้าโบราณนับไม่ถ้วนได้ประทับตราทั้ง4ไว้บนเตาเผาเงาการใช้ Shadow Incinerator จะทำให้เกิดการแผดเผาจิตใจอย่างต่อเนื่องการตายขณะถือ Shadow Incinerator จะทำให้เสีย 50 แต้มในทุกคุณสมบัติ จุดจุดจุดวัตถุโบราณ SSI เฟงรู้สึกตะลึงเมื่อเขาเห็นสถิติของ Shadow Incinerator Godly Relic นั้นแตกต่างจากไอเทมอื่นๆพวกมันเป็นสิ่งของที่มีอยู่ตั้งแต่การถือกำเนิดของโดเมนของพระเจ้าและไม่ได้ถูกจัดหมวดหมู่โดยเฉพาะผลที่ตามมาคือ Godly Relic สามารถแปรผันตามความแข็งแกร่งได้โดยที่แข็งแกร่งกว่าแม้แต่สิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์และผู้ที่อ่อนแอกว่าแม้แต่ไอเทมในตำนาน อย่างไรก็ตาม Shadow Incinerator นั้นเป็นหนึ่งในระดับบนสุดของ Godly Relic ในแง่ของความแข็งแกร่งแม้จะมีผนึกสี่อันติดไว้ แต่ Shadow Incinerator ก็ยังแข็งแกร่งกว่าอาวุธในตำนานที่แยกส่วนในแง่ของคุณสมบัติพื้นฐาน มันใกล้เคียงกับอุปกรณ์ระดับตำนานอยู่แล้ว หากผนึกของ Shadow Incinerator ออกทั้งหมดเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันจะทรงพลังขนาดไหน ถ้า SSI เฟงต้องชี้ให้เห็นข้อบกพร่องของ Shadow Incinerator มันจะต้องเป็นอาวุธที่รุนแรงเกินไปทักษะเรียกใช้ที่มาพร้อมกับอาวุธเป็นอาวุธสองคมที่ไม่ควรใช้เว้นแต่จำเป็นจริงๆ พูดตามตรงแม้แต่การใช้งานตามปกติก็เป็นปัญหาใหญ่ขณะนี้ SSI เฟงกำลังประสบกับความเจ็บปวดในใจของเขาเพียงแค่จับ Shadow Incinerator ถ้าเขาต้องต่อสู้ในขณะที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดนี้ไม่มีทางที่เขาจะสู้ได้เต็มที่ อย่างไรก็ตาม SSI เฟงก็ต้องยอมรับว่า Shadow Incinerator นั้นทรงพลังอย่างแท้จริงในสถานะปัจจุบันของเขา เขาสามารถแสดงความแข็งแกร่งได้ใกล้เคียงกับมาตรฐานระดับ 6 แม้จะผ่านการโจมตีปกติก็ตาม ถ้าเขาใช้เทคนิคการต่อสู้ เขาสามารถแสดงพลังระดับ 6 ได้อย่างแน่นอน ขณะที่ฉีเฟิงกำลังตรวจสอบดาบคาร์บอนในมือของเขา จู่ๆเขาก็ได้รับการแจ้งเตือนจากระบบ จุดจุดจุดระบบคุณได้ยอมรับเงาของ KWS Incinerator S Shadow of the Greater God S Domain S Mythical Main Storyline Quest Incinerator S Shadow เนื้อหา KWS ปลดผนึกทั้งหมดของ Shadow Incinerator รางวัลที่ไม่รู้จักไม่ทราบจุดโทษ ระบบเทพเจ้าโบราณทั้งหมดกลายเป็นศัตรูกับคุณ ระบบคุณได้รับฉายา Great Sinner จุดจุดจุดทันทีที่การแจ้งเตือนของระบบสิ้นสุดลง สีของ ID ของฉีเฟิงเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำทันทียิ่งไปกว่านั้น ID ของเขาถูกห้อมล้อมด้วยหมอกดำซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ถึงตัวตนของเขาในฐานะคนบาปผู้ยิ่งใหญ่ นี่มันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฉีเฟิงอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งในขณะที่เขามองไปที่บัตรประจำตัวของเขา ผู้เล่นมืดที่ฆ่าผู้เล่นคนอื่นตลอดทั้งวันอาจกลายเป็นคนบาปได้มากที่สุดแม้แต่บาปของการสังหารจักรพรรดิของจักรวรรดิโบราณก็ยิ่งทำให้คนหนึ่งกลายเป็นคนบาปและทำให้ NPC ของจักรวรรดิดังกล่าวตามล่า เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วผู้เล่นที่กลายเป็น Great Sinner ไม่เพียงแต่จะถูก NPC ทั้งหมดตามล่าเท่านั้นแต่ผู้เล่นยังถูกล่อลวงให้เข้าร่วมในการล่าอีกด้วยนี่เป็นเพราะใครก็ตามที่สามารถจับ Great Sinner ได้สามารถส่งคนบาปคนนั้นให้เข้าร่วมสมาคมนักผจญภัยเพื่อซื้ออุปกรณ์ระดับตำนานที่เข้ากันได้ดีกับพวกเขา ที่แย่ไปกว่านั้นเมื่อผู้เล่นกลายเป็นคนบาปใหญ่พวกเขาไม่สามารถกำจัดตำแหน่งได้มันเป็นชื่อที่ผูกพันกับจิตวิญญาณและจะติดตามพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะเริ่มต้นบัญชีใหม่ก็ตาม ก่อนที่ฉีเฟิงจะสาบานได้อีก2-3ครั้งพื้นที่เหนือแท่นบูชาก็แตกเป็นเสี่ยงเผยให้เห็นทางเดินในอวกาศและเวลาจากนั้นยักษ์สูง 20 เมตรก็โผล่ออกมาจากทางเดินยักษ์สวมชุดคลุมสีขาวที่ปกปิดรูปร่างหน้าตาไว้อย่างมิดชิด เมื่อยักษ์ตัวนี้ปรากฏตัว SSI เฟงรู้สึกราวกับว่ามีระเบิดอยู่ในหัวของเขา ทันทีหลังจากนั้น Divine Might ที่เหมือนสึนามิซึ่งแข็งแกร่งกว่าแม้แต่ Shadow Incinerator มากก็แผ่ออกมาจากยักษ์ จุดจุดจุดวงเล็บเหลี่ยมเปิดปรัชนีปรัชนีปรัชนีวงเล็บเหลี่ยมปิดเทพโบราณระดับ SP จุดจุดจุดมหาบาปเพลิงทมิฬรับการพิพากษาของพระเจ้าก่อนที่เสียงตะโกนอันเกรี้ยวกราดของยักษ์จะดังก้องไปทั่วถ้ำยักษ์ก็เรียกขวานแสงในมือของพวกเขาและเหวี่ยงมันไปที่ฉีเฟิง จุดจุดจุดหมายเหตุ TL ข้อมูลดิบแปลเป็นทักษะที่ลึกซึ้งเพิ่มเติมซึ่งทำให้ฉันเชื่อว่าผู้เขียนพิมพ์ผิด ตอนที่392พลังของพระเจ้าโบราณนอกเกาะลอยเหนือทะเลอันเวิ้งว้างกองยานจำนวนมากกล้าโจมตีจาก Void Sea Serpent และ Void Sea Dragon จำนวนนับไม่ถ้วนขณะที่พวกเขาพยายามข้ามทะเลว่างเปล่าจะมีเรือจมและ Void Creature ตกลงมาทุกขณะความยิ่งใหญ่ของการต่อสู้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกโบราณขนาดจิ๋ว อย่างไรก็ตามแทนที่จะเป็นการต่อสู้ในทะเลอย่างต่อเนื่องผู้เล่นหลายคนที่ต่อสู้กันในทะเลให้ความสนใจกับกองทัพผู้เล่นที่รวมตัวกันรอบเกาะลอยน้ำมากกว่าเมื่อเทียบกับกองทัพผู้เล่นที่ลอยอยู่กลางอากาศรอบๆเกาะแล้วกองทัพผู้เล่นในทะเลก็ไม่ใช่เรื่องตลก นี่คือความแข็งแกร่งของกลุ่มบริษัทไปมอนใช่หรือไม่ อัศเจรี อัศเจรี ฟรานซ์ผู้บัญชาการกองทหารที่ 6 ของทาวเวอร์อไลแอนและผู้สืบทอดตำแหน่งที่ 2 ของดีโซเลสตาร์คอร์ปอเรชั่นรู้สึกหวาดกลัวและตกตะลึงในขณะที่เขามองดูร่างนับแสนที่ลอยอยู่ถัดจากเกาะลอยน้ำ แม้ว่าดีโซเลสตาร์คอร์ปอเรชั่นจะได้รับการพิจารณาว่าเป็นบริษัทชั้นนำในบรรดาบริษัทต่างๆในโลกที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่ความแข็งแกร่งของบริษัทในโดเมนของพระเจ้านั้นไม่มีที่ไหนใกล้เคียงกับไปมอนของโลเมเรสเลยการเปรียบเทียบดีโซเลสตาร์คอร์ปอเรชั่นกับกลุ่มบริษัทไปมอนคงเหมือนกับการเปรียบเทียบเปลวเทียนกับไฟป่า แม้จะเป็นที่ 2 ในสายการสืบทอดของดีโซเลสตาร์คอร์ปอเรชั่นแต่ฟรานก็ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการจัดทีมผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 จำนวน 100 คนแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 ของทีมของเขาหลายคนจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในชั้นที่ 4 ซึ่งทำให้แข็งแกร่งกว่าทีมระดับ 4 ทั่วไปที่มี 100 คนอย่างเห็นได้ชัดแต่ก็ยังไม่มีอะไรเทียบได้กับกองกำลังที่ไดราสามารถอัญเชิญได้ กองทัพผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 จำนวนหลายแสนคนแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่มาตรฐานชั้น 3 เท่านั้นแม้ว่าจะมีเพียงแค่1ใน 10 ของพวกเขาเท่านั้นที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในชั้นที่ 4 แต่นั่นก็ยังคงเป็นผู้เชี่ยวชาญในชั้นที่ 4 หลายหมื่นคน ไม่ต้องพูดถึงนอกจากผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 แล้วยังมีผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 อีกกว่าพันคนในกองทัพของดีรา ควรทราบว่าผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 เหล่านี้ไม่ใช่ผู้เล่นระดับ 5 ทันที แต่พวกเขาล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญมากประสบการณ์ซึ่งก่อนหน้านี้เลือกที่จะอยู่ที่ระดับ 4 เพราะพวกเขาไม่สามารถสร้างมานาระดับ 5 ระดับมหากาพย์ได้หลังจากตรวจสอบผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 เหล่านี้อย่างใกล้ชิดฟรานก็พบผู้เชี่ยวชาญที่มีบรรดาศักดิ์มากกว่า 100 คนที่เขารู้จัก ผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 กว่า 100 คน แม้ว่าดีโซเลสตาร์คอร์ปอเรชั่นจะมีความแข็งแกร่งในการระดมกำลังเช่นนี้ แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่างมากเมื่อทำเช่นนั้นท้ายที่สุดบริษัทมีผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 เพียงไม่กี่ร้อยคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชายิ่งไปกว่านั้น ผู้เชี่ยวชาญที่มีบรรดาศักดิ์เหล่านี้มาจากพลังอำนาจที่แตกต่างกันหลายอย่างบริษัทไม่สามารถระดมพวกเขาได้ทุกเมื่อที่ต้องการ อย่างไรก็ตามมีเพียงดีราหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งดีวายซิลเซนเพียงคำเดียวในการระดมผู้เชี่ยวชาญที่มีบรรดาศักดิ์ระดับ 5 ทั้งหมดเหล่านี้ ในเวลานี้ฟาฟราซึ่งยืนอยู่ข้างฟรานถอนหายใจและพูดว่าเราควรรีบบุกทะลวงสัตว์ประหลาดเหล่านี้หากเราใช้เวลาที่นี่มากเกินไปเราอาจจบลงด้วยการพัวพันฟาฟราไม่แปลกใจที่เห็นกองทัพระดับ 4 ของกลุ่มไปมอนของโลเมเรตเนื่องจากเธอได้เห็นทิวทัศน์ที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากอย่างไรก็ตามดีวายซิลเซนได้รับผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 มากกว่า 1,000 คนเข้าสู่เวิลด์พาสเซจซึ่งเกินความคาดหมายของเธอ ดีวายซิลเซนสามารถเริ่มการบุกรุกเข้าสู่โดเมนของพระเจ้าพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 มากมายนับประสาอะไรกับโลกโบราณขนาดเล็ก จุดจุดจุดดูเหมือนว่าซีโร่วิงจะถึงวาระแล้วเดดโอเมนกล่าวถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อยขณะที่เธอมองไปที่กองทัพของผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 และระดับ 5 บนท้องฟ้า น่าเสียดายที่เราไม่ได้เข้าไปในเกาะเพื่อดูรอบๆเพราะดีราไม่ได้คิดอะไรกับเราเดดโอเมนอดไม่ได้ที่จะเศร้าโศกเมื่อเธอคิดถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเธอเธอเคยเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปหลักถึงกระนั้น หลังจากเข้าสู่โลกโบราณขนาดย่อเธอไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพของไดราด้วยซ้ำนับประสาอะไรกับการยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกโบราณขนาดย่อ ไม่ต้องกังวลบิ๊กซิสโอเมนอีกไม่นานฉันจะกลายเป็นสมาชิกหลักของไปมอนถึงตอนนั้นเราไม่ต้องสนใจความคิดเห็นของดีราด้วยซ้ำเทาซันสกากล่าววิญญาณแห่งการต่อสู้ลุกโชนในดวงตาของเธอขณะที่เธอมองไปที่ไวโอซึ่งกำลังบัญชาการกองทัพของดีรา ในอดีตเทาซันสกาคิดว่าการเป็นสมาชิกภายในของกลุ่มไปมอนของโลเมเรตนั้นสูงพอสำหรับเป้าหมายแล้วท้ายที่สุด หากเธอกลายเป็นสมาชิกภายในแม้แต่ผู้มีอำนาจเหนือโลกก็ยังริเริ่มที่จะประจบประแจงเธอ อย่างไรก็ตามหลังจากได้เห็นไวโอแล้วเทาซันสกาก็ได้เรียนรู้ว่าการเป็นสมาชิกภายในนั้นยังห่างไกลจากความเพียงพอการได้เป็นแกนหลักเช่นไวโอเท่านั้นจึงจะถือว่าเธอมาถึงจุดสูงสุดของโดเมนของพระเจ้าได้อย่างแท้จริงแม้แต่นายน้อยอย่างดีรายังต้องควบคุมความเย่อหยิ่งของเขาเมื่อขอความช่วยเหลือจากไวโอ จุดจุดจุดนอกเกาะลอยผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 กว่าพันคนเลเวล 140 รวมตัวกันอย่างเป็นระเบียบต่อหน้าไวโอไม่มีใครกล้าก้าวออกจากแถว ในเวลานี้ออราเคิลชายวัยกลางคนเดินเข้ามาหาไวโอและพูดอย่างมั่นใจว่าเราปิดผนึกทั้งเกาะเสร็จแล้วผู้บัญชาการโอแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ก็ไม่ควรคิดที่จะหลบหนีอย่างง่ายดายแม้จะได้ยินคำกล่าวอ้างที่กล้าหาญของออราเคิลวัยกลางคนก็ไม่มีผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 คนใดเปิดปากโต้แย้งเขาตรงกันข้ามพวกเขาทั้งหมดมีความเชื่ออย่างเต็มที่ในคำพูดของเขา นอกจากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีบรรดาศักดิ์แล้วออราเคิลวัยกลางคนยังเป็นปรมาจารย์จอมเวทระดับสูงอีกด้วย barrier เวทมนต์ที่เขาสร้างขึ้นเป็นการส่วนตัวสามารถกักผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 โดยเฉลี่ยไว้ได้ครึ่งชั่วโมงยิ่งไปกว่านั้นผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์ระดับ 4 จำนวน 500 คนดำเนินการสร้าง barrier เวทมนต์เท่านั้น ปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 หลายสิบคนมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการสร้าง barrier เวทมนต์ที่ออราเคิลวัยกลางคนสร้างขึ้นรอบเกาะยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์ระดับ 4 กว่าพันคนในสถานะปัจจุบัน barrier เวทมนต์สามารถดักจับผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ได้อย่างง่ายดายเป็นเวลา 2 หรือ 3 ชั่วโมง ดีนกฮูกขาวพยักหน้าเมื่อเราเข้าไปข้างในแล้วพวกเจ้าระดับ 5 ทุกคนตามฉันไปเพื่อฆ่าผู้เชี่ยวชาญ 2 คนที่ฉันพูดถึงให้เร็วที่สุดสำหรับคนอื่นๆให้ปิดล้อมเมืองและอย่าให้ผู้ท้าประลองคนใดหนีไปได้เข้าใจแล้วเมื่อได้ยินคำสั่งของไวโอทุกคนก็ชักอาวุธออกมาและเตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้าสู่เกาะลอยน้ำพร้อมกับไวโอ ขณะที่ไวโอกำลังจะแจ้งดีราเกี่ยวกับการเริ่มการโจมตีทันใดนั้นลำแสงสีขาวก็พุ่งมาจากส่วนลึกของเกาะ บูมตามลำแสงสิ่งกีดขวางรอบเกาะแตกเป็นเสี่ยงราวกับแก้วและหายไปผลที่ตามมาคือผู้เล่นคลาสเวทมนต์ทุกคนที่รักษามันไว้ได้รับความเสียหายและเสียชีวิตทันทีร่างของพวกเขาตกลงสู่ทะเลว่างเปล่าเบื้องล่างซุ่มโจมตีเราโดนโจมตีหรือเปล่าผู้เชี่ยวชาญที่รวมตัวกันนอกเกาะลอยน้ำต่างตกตะลึงกับการพัฒนาที่ไม่คาดคิดนี้ อย่างไรก็ตามก่อนที่ใครจะทันได้เข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นออร่าอันทรงพลังก็แผ่ออกมาจากเกาะและออกแรงกดดันอย่างหนักต่อผู้เล่นที่อยู่ในระยะของมันในทันทีผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 หลายแสนคนที่ลอยอยู่ถัดจากเกาะเสียชีวิตและตกลงไปในทะเลว่างเปล่าสำหรับยอดฝีมือระดับ 5 แม้ว่าพวกเขาจะสามารถยื้อชีวิตไว้ได้แต่นั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาทำได้แรงกดดันที่เกิดจากออร่าอันทรงพลังทำให้พวกเขาเป็นอัมพาตอย่างทั่วถึง ต่อจากนั้นจู่ๆก็เห็นนักดาบที่สวมเสื้อคลุมบินออกมาจากเกาะ ในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นไวโอและดีราหรือเดดโอเมนและเทาซันสกาพวกเขาก็จำนักดาบในชุดคลุมได้ทันทีเมื่อเห็นใบหน้าของเขา เปลวไฟสีดำตอนที่393ความแข็งแกร่งของเปลวไฟทมิฬเกิดอะไรขึ้นผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 ทั้งหมดหายไปอย่างนั้นเหรอเมื่อผู้เล่นต่อสู้กับ Void Creature จำนวนนับไม่ถ้วนในทะเลโมคาเห็นกองทัพผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 จำนวนหลายแสนคนกระโจนลงไปในทะเลพวกเขาอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง อัศเจรีอัศเจรีบอกฉันว่าฉันฝันไปป้าฟรานพึมพำกับฝ่าฟราเมื่อเขาเห็นผู้เชี่ยวชาญ tier 4ของกลุ่มไปมอนของโลเมเรตร่วงหล่นเหมือนแมลงวันแม้แต่สถานะของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 หลายแสนคนถูกสังหารในพริบตา ความตกใจที่ฟรานซ์ประสบนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อเขาเห็นฉีเฟิงโผล่ออกมาจากเกาะที่ลอยอยู่อย่างกระทันหันและเฝ้าดูกองทัพของผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 ที่กระโจนลงไปในมหาสมุทรอย่างเงียบๆราวกับเทพเจ้าบนสวรรค์ โดยปกติแล้วกองทัพระดับ 4 ที่มีขนาดดังกล่าวสามารถต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญระดับ 6 ได้ด้วยความช่วยเหลือจาก barrier เวทมนต์ถึงกระนั้น กองทัพทั้งหมดก็ถูกกำจัดจนหมดสิ้นทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนฟรานซ์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น กลัวความกลัวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนเกิดขึ้นในส่วนลึกของหัวใจของฟรานซ์ ควรทราบว่าผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 ในกองทัพไปมอนของโลเมเรตไม่ใช่กลุ่ม nobody แบบสุ่มพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นแกนนำระดับกลางหากมีพลังอำนาจธรรมดาหลายคนในหมู่พวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เหนือกว่าเขาด้วยซ้ำหากผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ถูกกลบหายไปในพริบตามันก็ผ่านไปโดยไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรดีไปกว่าพวกเขาหากใส่รองเท้าของพวกเขา พลังเทพ ด้วยประสบการณ์อันยาวนานของเธอฟาฟราเข้าใจสาเหตุของการตกชั้นของผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 อย่างรวดเร็วและการตระหนักนี้ทำให้สีหน้าของเธอดูจริงจังขึ้น นั่นคือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าเทพระดับ 6 พลังศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าเทพระดับ 6 ความกลัวในดวงตาของฟรานทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อเขาได้ยินคำพูดของป้า หมายความว่า ใช่ นั่นคือพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าโบราณ ฟาฟรากล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าแบล็กเฟลมทำอะไรไปแต่เขาสามารถยืมพลังของเทพโบราณได้ เทพโบราณมีตัวตนอยู่นอกเหนือจากเทพระดับ 6 ในความคิดของผู้เล่นทั่วไปเทพโบราณได้หายสาบสูญไปจากอาณาเขตของเทพผู้ยิ่งใหญ่ไปนานแล้ว และการดำรงอยู่ของพวกมันก็คล้ายกับตำนานที่มีแต่ในหนังสือเท่านั้นอย่างไรก็ตาม พลังอำนาจต่างๆรู้ดีว่าไม่ใช่อย่างนั้นไม่เพียงแต่เทพโบราณเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในอาณาเขตของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่พวกเขายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้ที่ต้องการขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของโดเมนของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่า ในขณะเดียวกันพลังอำนาจและกลุ่มบริษัทในเครือต่างๆมีคำแนะนำง่ายๆหนึ่งข้อสำหรับสมาชิกที่ควรทำหากเจอเทพเจ้าโบราณ วิ่ง ในสายตาของเทพเจ้าโบราณการดำรงอยู่ทั้งหมดที่ต่ำกว่าระดับ 6 นั้นไม่ต่างไปจากมดที่พวกมันสามารถบดขยี้ได้อย่างง่ายดายหากพวกมันอารมณ์ไม่ดี ยิ่งไปกว่านั้นมันจะไม่ตายง่ายๆผู้เล่นที่อยู่ต่ำกว่าระดับ 5 จะมีความเสี่ยงสูงอย่างไม่น่าเชื่อที่จะประสบกับการทำลายล้างวิญญาณ ในขณะที่ผู้เล่นระดับ 5 ก็ยังมีโอกาสอย่างแท้จริงที่จะประสบกับการทำลายล้างวิญญาณ ดังนั้นเทพเจ้าโบราณจึงเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติ จุดๆๆนี่เป็นความแข็งแกร่งของพระเจ้าโบราณหรือไม่ นอกเกาะลอยน้ำใบหน้าของเซนต์อาร์มซีดลงในขณะที่เขามองดูซากศพนับแสนที่ลอยอยู่ในทะเลอันว่างเปล่าเบื้องล่างของเขา เทพโบราณไม่ค่อยพบเห็นในดินแดนเทพมหานคร และมีข้อมูลน้อยมากเกี่ยวกับพวกมัน แม้กระทั่งในฐานข้อมูลของกลุ่มบริษัทไปมอนสิ่งเดียวที่กลุ่มบริษัทไปมอนมั่นใจก็คือเทพเจ้าโบราณเป็นสิ่งที่ต้องหวาดกลัว อย่างไรก็ตามหลังจากได้เห็นการทำลายล้างทันทีของผู้เชี่ยวชาญระดับ 4 หลายแสนคนและการกลายเป็นหินของผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 กว่าพันคนเซนต์อาร์มรู้สึกว่าเทพเจ้าโบราณน่ากลัวยิ่งกว่าที่ลือกัน คนบ้า เปลวไฟสีดำนั่นต้องเป็นคนบ้าแน่ๆ เขาพยายามที่จะลากพวกเราทั้งหมดลงไปกับเขา วีราสาปแช่งและกัดฟันเมื่อเขาเห็นเอสไอเฟงโผล่ออกมาจากเกาะลอยเขาไม่คิดว่าฉีเฟิงจะคลั่งไคล้ถึงขนาดจงใจยั่วยุพระเจ้าโบราณให้พวกเขาตายไปพร้อมกับเขาเร็ว ทุกคนกำจัดเขาซะ ถ้าเขาตายเท่านั้นที่จะสามารถระงับความโกรธกริ้วของพระเจ้าโบราณได้ ความโกรธเกรี้ยวของพระเจ้าโบราณทำลายล้าง และผู้เล่นที่ไม่ใช่ระดับ 6 ทุกคนจะมีโอกาสได้รับผลจากการทำลายล้างวิญญาณ ในเวลานี้ดีราไม่ใช่คนเดียวที่เข้าใจสถานการณ์ไวโอและคนอื่นๆก็ตระหนักถึงแผนของเอสไอเฟงทันทีพวกเขาเปิดใช้งานทักษะ Berserk ตามลำดับโดยไม่ลังเลเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานเพื่อต้านทานพลังศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลัง อย่างไรก็ตามแม้แต่ไวโอซึ่งเป็นหนึ่งใน Ten Great Paragon ของไปมอนของโลเมเรตก็สามารถแสดงการเคลื่อนไหวได้เพียง1 ใน 3ของการเคลื่อนไหวปกติของเธอภายใต้ผลกระทบของพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าโบราณเธอไม่สามารถใช้เทคนิคการต่อสู้ที่ทรงพลังในสถานะนี้ได้ดังนั้นเธอจึงสามารถพึ่งพาทักษะระดับ 5 เท่านั้นในการฆ่าเอสไอเฟง ก่อนที่ไวโอจะสามารถใช้ทักษะระดับ 5 ได้จู่ๆก็มียักษ์สูง 20 เมตรสวมเสื้อคลุมสีขาวปรากฏตัวต่อหน้าเอสไอเฟงจากนั้นขวานแสงที่ยักษ์ใช้ก็เปลี่ยนเป็นลำแสงที่ทำให้ไม่เห็นนับพันที่โจมตีฉีเฟิงจากทุกทิศทาง ลำแสงระเหยทุกสิ่งที่ขวางหน้าแม้แต่วอยซีดราก้อนระดับ Mythic ที่เหนือกว่าที่ถูกโจมตีก็ถูกลดขนาดลงเป็นเถ้าถ่านทันที เมื่อถึงเวลาที่ไวโอตอบสนองต่อสถานการณ์ผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 กว่าร้อยคนที่อยู่ในรัศมีการโจมตีของ Ancient God ได้ถูกฆ่าตายไปแล้วการดำรงอยู่ของพวกเขาถูกกลบล้างจนไม่แม้แต่จะทิ้งอุปกรณ์ใดๆของพวกเขาเมื่อตายในตอนท้ายของการโจมตีของพระเจ้าโบราณเอสไอเฟงเป็นคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ภายในรัศมีการโจมตีของยักษ์ เขาบล็อกมันดวงตาของไวโอเบิกกว้างด้วยความตกใจแม้แต่เธอก็ไม่สามารถตอบสนองต่อการโจมตีของพระเจ้าโบราณได้ถึงกระนั้นเอสไอเฟงไม่เพียงแต่ตอบสนองต่อมันเท่านั้นแต่เขายังปิดกั้นมันได้ทันเวลาอีกด้วยแม้ว่าฉีเฟิงจะสูญเสีย HP ไปกว่าครึ่งจากการสกัดกั้นการโจมตีและดาบสองเล่มที่เขาถืออยู่สั่นอย่างรุนแรงแต่เขาก็ถือว่าไม่เป็นอันตรายเมื่อเทียบกับผู้เชี่ยวชาญระดับ 5 ที่ถูกฆ่าตายทันที ไวโอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกมึนงงในขณะนี้เมื่อมองดูจากระยะไกลเดดโอเมนและเทาซันสกาก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อพวกเขาเห็นเอสไอเฟงประสบความสำเร็จในการปิดกั้นการโจมตีของพระเจ้าโบราณ อย่างไรก็ตามก่อนที่ทุกคนจะมีสติสัมปชัญญะได้พระเจ้าโบราณในชุดขาวก็กลับเนื้อกลับตัวขวานแสงของพวกเขาและเหวี่ยงมันดำเนินการโจมตีที่ปล่อยพลังออกมามากกว่าเดิมหลายเท่า มันจบลงแล้วพวกเราทุกคนถึงวาระแล้วเดดโอเมนสิ้นหวังเมื่อเธอสัมผัสได้ถึงมานะที่รวมตัวกันรอบๆขวานแห่งแสงจากการประเมินของเธอการโจมตีต่อไปนี้ของพระเจ้าโบราณน่าจะทำลายล้างทุกสิ่งในรัศมี10,000 หลาเป็นอย่างน้อยและถ้าผู้เล่นระดับ4อย่างพวกเขาตายจากการโจมตีนี้พวกเขาจะต้องประสบกับการทำลายล้างวิญญาณอย่างแน่นอนดูเหมือนว่านี่คือขีดจำกัดปัจจุบันของฉันฉีเฟิงคิดในขณะที่เขามองไปที่ฤดูหนาวแห่งรัตติกาลอันสั่นสะท้านจากนั้นหลังจากหายใจเข้าลึกๆเขามองไปที่เทพเจ้าโบราณในชุดขาวและพูดว่าแต่อย่าไปคิดว่าเจ้าจะกำจัดข้าได้อย่างง่ายดายหลังจากพูดเช่นนั้นเอสไอเฟงก็ยก Shadow Incinerator ที่เขาถือไว้ในมือซ้ายไปที่ Ancient God ความหลอนของเตาเผาขยะตอนที่394พระเจ้ากับพระเจ้าบัดซบเรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงเมื่อเซนอาร์มสัมผัสได้ถึงปริมาณมานะที่น่าสะพรึงกลัวที่รวบรวมอยู่ในขวานแห่งแสงของเทพเจ้าโบราณใบหน้าของเขาดูขมขื่นณจุดนี้แม้แต่คนโง่ก็สามารถบอกได้ว่าการโจมตีของพระเจ้าโบราณนั้นแข็งแกร่งพอที่จะลบล้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในรัศมีของมันหากผู้เล่นถูกโจมตีการสูญเสียระดับและไอเทม 2-3 อย่างจะเป็นเรื่องที่น่ากังวลน้อยที่สุดพวกเขาอาจไม่สามารถกลับเข้าสู่โดเมนของพระเจ้าได้อีก เมื่อนกฮูกขาวเห็นขวานแสงของพระเจ้าโบราณในชุดขาวเธอถอนหายใจเฮือกใหญ่และพูดว่าดูเหมือนว่ามันจะจบลงแล้วอัศเจรีอัศเจรีถ้าเธอต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของเทพเจ้าระดับ6เธอมั่นใจว่าเธอสามารถป้องกันไม่ให้ตัวเองต้องทนทุกข์กับการทำลายล้างวิญญาณได้อย่างน้อยที่สุดอย่างไรก็ตามเทพโบราณไม่เหมือนกับเทพระดับ6ทั่วไปเทพเจ้าโบราณทุกองค์ได้ถึงจุดสุดขีดของสนามแห่งหนึ่งแล้ว แม้กระทั่งในหมู่ผู้เล่นระดับ6มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถรอดชีวิตจากการโจมตีอย่างสุดกำลังของพระเจ้าโบราณดังนั้นมันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้เล่นระดับ5อย่างตัวเธอเองจะอยู่รอดได้ อย่างไรก็ตามเมื่อขวานแห่งแสงของพระเจ้าโบราณเริ่มลงมาและทุกคนสามารถรู้สึกได้ถึงความตายที่กำลังใกล้เข้ามาชายสูง20เมตรก็ปรากฏตัวขึ้นจากอากาศเบาบางต่อหน้าฉีเฟิงชายผู้นั้นสะพายดาบยาวที่สวยงาม2เล่มไว้รอบเอวและเขาสวมเสื้อคลุมสีเงินที่มีหมวกคลุมศีรษะแม้ว่าเสื้อคลุมจะทำให้ใบหน้าของชายคนนั้นคลุมเครือแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเห็นดวงตาที่เฉียบคมและช่ำชองของชายคนนั้น ทันทีที่ชายลึกลับคนนี้ปรากฏตัวหัวใจของทุกคนก็สั่นสะท้านอย่างอธิบายไม่ได้ NPC NPC เป็นพระเจ้าองค์อื่นหรือไม่เขาไม่ใช่พระเจ้าเขาเป็นผู้เล่นจุดเมื่อทุกคนเห็น Swordsman ยักษ์โดยเฉพาะสัญลักษณ์ผู้เล่นที่แสดงอยู่เหนือหัวของ Swordsman พวกเขาก็ไม่ได้ที่จะสับสน ประการแรกพวกเขาสับสนว่าผู้เล่นจะมีร่างกายที่ใหญ่โตได้อย่างไร ประการที่สองพวกเขารู้สึกสับสนกับพลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวที่นักดาบลึกลับเปล่งออกมาพลังศักดิ์สิทธิ์ของนักดาบไม่เพียงรู้สึกมีพลังเท่ากับพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าโบราณเท่านั้นแต่ยังรู้สึกว่าเหนือกว่าอย่างคลุมเครือ ทำไมผู้เล่นระดับ6ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ไว้เอาไหลรู้สึกประหลาดใจเหมือนกันที่เห็นนักดาบผู้ลึกลับเขาอาจเกี่ยวข้องกับซีโร่วิงหรือไม่คนอื่นอาจไม่รู้ว่าผู้เล่นได้รับร่างกายที่ใหญ่โตเช่นนี้ได้อย่างไรแต่ไวโอทำได้ ในความเป็นจริงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผู้เล่นระดับ6ที่มีร่างกายสูง20เมตรท้ายที่สุดผู้เล่นมีหน้าที่สร้างร่างกายศักดิ์สิทธิ์ระดับ6ของตนเองผู้เล่นระดับ6ส่วนใหญ่อาจยังมีร่างกายมนุษย์มาตรฐานเมื่อแรกเริ่มได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับ6แต่ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถสัมผัสกับความลับหลักที่ล้อมรอบระดับ6ได้พวกเขาสามารถสร้างร่างกายที่สูง200เมตรได้นับประสาอะไรกับร่างกายสูง20เมตร เฉพาะผู้เล่นระดับ6ดังกล่าวโดยปกติจะปรากฏตัวใน Twelve Sanctuary เท่านั้นไม่บ่อยนักที่จะเจอผู้เล่นระดับ6เช่นนี้ในอาณาจักรนอกเขตรักษาพันธุ์ทั้ง12แห่ง ดังนั้นแทนที่จะเป็นขนาดของนักดาบลึกลับไว้เอาไหลรู้สึกประหลาดใจมากว่าที่นักดาบลึกลับจะปรากฏตัวในทางเดินโลกของโลกโบราณขนาดเล็กได้อย่างไร ก่อนที่ไวโอจะทันเข้าใจสถานการณ์ก็เห็น Swordman ลึกลับกำลังแกะดาบยาวเล่มหนึ่งของเขาอยู่ ดาบยาวมีลำตัวสีแดงเข้มปกคลุมด้วยลวดลายสีดำและส่วนโค้งไฟฟ้าสีดำก็หมุนใบมีดของอาวุธอย่างต่อเนื่องทันทีที่ดาบยาวสีแดงเข้มถูกแกะออกความว่างเปล่ารอบๆก็เริ่มทำลายตัวเองและซ่อมแซมตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเห็นได้ชัดว่าแม้แต่ความว่างเปล่าก็ไม่สามารถต้านทานพลังของดาบยาวได้ หายไป คุณต้องการอ่านบทเพิ่มเติมโปรดฟรี EO เวลโอเพื่อสัมผัสกับการอัปเดตที่เร็วขึ้น หลังจากปลดฝักดาบสีแดงเข้มนักดาบผู้ลึกลับก็พูดเพียงคำเดียวอย่างเฉยเมยก่อนจะเหวี่ยงดาบยาวไปที่ขวานแห่งแสงที่น่าสะพรึงกลัวของพระเจ้าโบราณในชุดขาว ทันใดนั้นกระแสน้ำอันมืดมิดที่ประกอบขึ้นจากสายฟ้าสีดำก็ซัดสาดแสงที่ส่องลงมา บูม ทันใดนั้นแสงเจิดจ้าเต็มท้องฟ้าเหนือทะเลว่างเปล่า ตามมาด้วยคลื่นกระแทกอันทรงพลังที่ส่งผู้เล่นทุกคนที่อยู่ในระยะการมองเห็นของสนามรบกระเด็นถอยหลังไปหลายพันหลาในเวลาเดียวกัน รอยแตกของกาลและอวกาศก็ก่อตัวขึ้นทั่วทะเลแห่งความว่างเปล่า ทำลายล้าง Void Sea Serpent และ Void Sea Dragon ที่อยู่ถัดจากพวกมัน หลังจากการระเบิดผู้เล่นที่อยู่บนทะเลว่างเปล่าอดไม่ได้ที่จะอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ขณะที่พวกเขามองไปยังเกาะที่ลอยอยู่ มันไปแล้ว การโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวนั้นถูกกลบไปแล้ว ควรทราบว่าการโจมตีของพระเจ้าโบราณในชุดขาวได้กระตุ้นมานาทั้งหมดภายในรัศมี10,000 หลาถึงกระนั้นนักดาบผู้ลึกลับได้ลบมานาทั้งหมดทิ้งไป เขาสกัดกั้นการโจมตีอย่างสุดกำลังของพระเจ้าโบราณจริงหรือ เขาเป็นแค่ผู้เล่นจริงๆเหรอ เซนอาร์มผู้ซึ่งพยายามดิ้นรนไม่ให้ตัวเองตกลงมาจากท้องฟ้า รู้สึกตกใจอย่างมากในขณะที่เขาเฝ้าดูเทพเจ้าโบราณในชุดขาวกำลังปะทะกับนักดาบผู้ลึกลับในระยะไกลเขาสงสัยว่าแม้แต่ Tree Overlord ของกลุ่มไปมอนของโลเมเรตก็สามารถป้องกันการโจมตีจากเทพโบราณในชุดขาวได้ถึงกระนั้นนักดาบระดับ6ผู้ลึกลับก็ประสบความสำเร็จด้วยความพยายามเพียงเล็กน้อย นอกจากนี้สิ่งที่เหลือเชื่อยิ่งกว่าก็คือนักดาบผู้ลึกลับกำลังแลกหมัดกับเทพเจ้าโบราณในชุดขาวโดยไม่สูญเสียสิ่งใดเลยเห็นได้ชัดว่าพระเจ้าโบราณไม่ได้หยุดยั้งนักดาบผู้ลึกลับเพราะการปะทะกันระหว่างขวานแสงและดาบยาวสีแดงเข้มทุกครั้งจะสร้างคลื่นกระแทกที่สามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนจากระยะหลายพันหลา สำหรับผู้เล่นคนอื่นๆกรามค้างเมื่อเห็นการแลกเปลี่ยนระหว่างนักดาบลึกลับกับเทพโบราณในชุดขาวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาสัมผัสกับ God S Domain นี่คือการต่อสู้ระหว่างผู้เล่นระดับเทพระดับ6กับเทพระดับ6หรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นการเผชิญหน้าที่รุนแรงเช่นนี้ตั้งแต่พวกเขาเข้ามาในโดเมนของพระเจ้าจนถึงตอนนี้พื้นที่ภายในรัศมี3,000 หลาของนักดาบผู้ลึกลับและเทพเจ้าโบราณในชุดขาวกลายเป็นสิ่งจำกัดสำหรับทุกชีวิตเนื่องจากความแตกแยกของกาลอวกาศสามารถพบเห็นได้ทุกที่ ยิ่งไปกว่านั้นลำแสงหรือสายฟ้าสีดำจะโผล่ออกมาจากเขตต้องห้ามนี้และโจมตีสถานที่สุ่มภายในรัศมี10,000 หลาเป็นครั้งคราวผลกระทบของการโจมตีเหล่านี้ทำให้ Void Creature และผู้เล่นจำนวนมากกลายเป็นไอในทันทีแม้แต่เรือรบสำริดซึ่งควรจะสามารถต้านทานการโจมตีระดับ6หนึ่งครั้งก็ถูกปลดเหลือเพียงเถ้าถ่านทันทีเมื่อถูกโจมตี หากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองยังคงต่อสู้กันต่อไป การต่อสู้ของพวกเขาอาจทำลายล้างทั้งทวีปได้ เมื่อเทียบกับผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เชี่ยวชาญของพลังอำนาจต่างๆและผู้เชี่ยวชาญของไปมอนของโลเมเรตนั้นตกตะลึงยิ่งกว่า เขาสามารถต่อต้านพระเจ้าโบราณได้หรือไม่ คนนี้คือใคร ไวโอรู้สึกสับสนอย่างมากขณะที่เธอดูการต่อสู้ของนักดาบระดับ 6 ที่ลึกลับ ผู้เล่นระดับ 6 น้อยมากที่สามารถต่อสู้กับเทพเจ้าโบราณจนหยุดนิ่งในโดเมนของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่า และผู้เล่นเหล่านี้ทุกคนล้วนมีตัวตนอยู่ในจุดสูงสุดใน Twelve Sanctuary อย่างไรก็ตามเท่าที่ไวโอสามารถบอกได้นักดาบผู้ลึกลับคนนี้ไม่ใช่หนึ่งในสิ่งมีชีวิตระดับสุดยอดเหล่านี้ ในขณะที่ไวโอกำลังสงสัยเกี่ยวกับตัวตนของ Swordman ลึกลับบุคคลดังกล่าวและเทพเจ้าโบราณในชุดขาวก็ใช้กระบวนท่าสุดท้ายของพวกเขา ในด้านของพระเจ้าโบราณพระเจ้าโบราณในชุดสีขาวได้เรียกดวงดาวแห่งแสงที่ส่องสว่างไปทั่วท้องทะเลที่ว่างเปล่าซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่กว่าเกาะลอยหลายสิบเท่าถ้ามันโจมตีทะเลแห่งความว่างเปล่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจะกำจัดสิ่งมีชีวิตทั้งหมดภายในรัศมีหลายแสนหลา ในอีกด้านหนึ่งนักดาบผู้ลึกลับได้ยกดาบยาวของเขาขึ้นและปล่อยสายฟ้าทำลายล้างโลกที่พุ่งทะลุดาวที่ตกลงมา บูมหลังจากการระเบิดที่ก้องไปทั่วทั้งเส้นทางโลกวิสัยทัศน์ของทุกคนก็มืดลงทันทีหลังจากนั้นเสียงแจ้งเตือนของระบบก็ดังขึ้นในหูของทุกคน จุดจุดจุดประกาศเกี่ยวกับระบบการอัปเดตระบบภูมิภาคได้เริ่มขึ้นแล้วผู้เล่นทุกคนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจะถูกบังคับให้ออกจากระบบการอัปเดตจะใช้เวลาประมาณ2วันตามธรรมชาติ